ขวดเล็ก ทีนี้มาดูขวดใหญ่นะคะ นี่เลยค่ะ ดูนะคะมันนอนก้นนะคะ เมื่อเช้าได้เขย่าไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ สีเริ่มเปลี่ยนจากเมื่อวานเป็นขุ่น ตอนนี้เริ่มสีชมพูแล้วใช่ไหมคะดู นี่ขวดใหญ่นะคะ นี่ก็ขวดอย่างนี้นะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ สีก็จะกลายเป็นสีเข้มขึ้น เริ่มเป็นสีชมพูอย่างเห็นได้ชัดแล้วนะคะ อันนี้แค่วันที่2นะคะนี่5วันนะคะ แต่อันนี้ที่ทำไว้นี่ประมาณ เดือนหนึ่งนะคะนี่ เห็นไหมคะ สีเข้มจัดเลย นะคะ วิธีใช้ก็บอกไปแล้วเมื่อวานนะคะ เดี๋ยว วิธีการเหมือนกันนะคะก็คือ คลาย ขวดให้แก๊สออกก่อนแล้วก็ปิดให้แน่น แล้วก็ ทำการกลับนะคะ กี่วันมันถึงจะแดงนะคะ อันนี้ก็คือความคืบหน้าของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ทำเมื่อวานนะคะ เพื่อนๆก็ทำเอาไว้ใช้เองนะคะนี่ขวดเล็ก ทีนี้มาดูขวดใหญ่นะคะ นี่เลยค่ะ ดูนะคะมันนอนก้นนะคะ เมื่อเช้าได้เขย่าไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ เราก็จะเปิด ฝาออกก่อนนะคะ ให้แก๊สมันออกนะคะ แล้วก็ปิดให้แน่นก่อนที่จะเขย่า วิธีการเขย่า ดูนะคะ ข้างล่างมันจะมีใส่พืชผลได้ทุกชนิดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตทุกวันนะคะว่า มันจะเป็นสีล่างนะคะ เราก็กลับอย่างนี้ ให้เชื้อมันเดินทั่วถึงนะคะ เห็นไหมคะ พอเขย่าได้ไม่กี่รอบเองนะคะอุ๊ย เขย่าได้เราก็จะเปิด ฝาออกก่อนนะคะ ให้แก๊สมันออกนะคะ แล้วก็ปิดให้แน่นก่อนที่จะเขย่า วิธีการเขย่า ดูนะคะ ข้างล่างมันจะมี ขวดใหญ่บ้างค่ะ ดูขวดใหญ่ก็เหมือนกันนะคะ ดูข้างล่างมันนอนก้น ขวดใหญ่บ้างค่ะ ดูขวดใหญ่ก็เหมือนกันนะคะ ดูข้างล่างมันนอนก้นอย่างนี้นะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ สีก็จะกลายเป็นสีเข้มขึ้น เริ่มเป็นสีชมพูอย่างเห็นได้ชัดแล้วนะคะ อันนี้แค่วันที่2นะคะนี่ เขย่าลืมนะคะ ต้องเปิด ให้แก๊สออกก่อนแล้วปิดใหญ่ ขวดเล็กนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูทุกวันว่า ถ้าเราทำอย่างนี้ทุกวันแล้วนะคะ กี่วันมันถึงจะแดงนะคะ อันนี้ก็คือความคืบหน้าของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ทำเมื่อวานนะคะ เพื่อนๆก็ทำเอาไว้ใช้เองนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ สีเริ่มเปลี่ยนจากเมื่อวานเป็นขุ่น ตอนนี้เริ่มสีชมพูแล้วใช่ไหมคะดู นี่ขวดใหญ่นะคะ นี่ก็ขวด ปิดไว้เบาๆก่อนค่ะ อย่าแน่นนะคะ ต่อไปขวดนี้นะคะ ขวดนี้ดู เนี่ยเชื้อก็นอนก้นเหมือนกันนะคะ เราก็ล่างนะคะ เราก็กลับอย่างนี้ ให้เชื้อมันเดินทั่วถึงนะคะ เห็นไหมคะ พอเขย่าได้ไม่กี่รอบเองนะคะอุ๊ย เขย่า อันนี้เราตากแดดไว้นะคะ ตากแดดไว้แล้วเมื่อเช้าเราก็ได้เขย่าขวดไปแล้วรอบหนึ่ง ถ้าเขย่าได้วันละ2 ครั้งมันก็จะเป็นเร็ว ดูวิธีการนะคะ สีเปลี่ยนไปเลยค่ะ แล้วก็คลาย ไว้ก่อนแล้วก็ปิดไว้ไม่ต้องแน่นนะคะ ทีนี้มาดู ที่บอกไว้เมื่อวานนี้ วันนี้เราก็จะมาทำการเขย่าหรือกลับด้าน สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ก็พามาอัปเดต จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ทำกันไปไว้เมื่อวานนี้นะคะ ว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง นี่เลยนะคะ นี่ขวดใหญ่ ขวดเล็กนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูทุกวันว่า ถ้าเราทำอย่างนี้ทุกวันแล้วที่บอกไว้เมื่อวานนี้ วันนี้เราก็จะมาทำการเขย่าหรือกลับด้าน เดี๋ยวเรามาดูเรามาอัปเดตกันทุกวันนะคะว่า อันนี้เราใส่หัวเชื้อนะคะ เราใส่หัวเชื้อนี้ไปอย่างละนิดละหน่อยนะคะ มันก็จะเป็นเร็วอย่างเห็นไหมคะ มันจะมีฟองแก๊สตรงนี้ เราก็ คลาย ฝาขวดออกนะคะ เห็นมันก็จะมี ฟูออกมานะคะ เป็นแก๊สแล้วก็ นอนก้นไว้นะคะ ดู เราก็อย่างนี้เลยค่ะเนี่ย เอาขึ้น เอาลง เอาขึ้น เอาลงอย่างนี้นะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะ5 วันนะคะ แต่อันนี้ที่ทำไว้นี่ประมาณ เดือนหนึ่งนะคะนี่ เห็นไหมคะ สีเข้มจัดเลย นะคะ วิธีใช้ก็บอกไปแล้วเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวคลาย ฝาออกก่อนนะคะ ให้แก๊สมันออกตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแก๊สมันเยอะมันก็จะทำให้ขวดบวมและระเบิดดูนะคะ ดูนอนก้นอยู่ข้างในไม่กี่รอบนะคะ ดูสี เป็นสีชมพูเลยนะคะ เห็นได้ชัดเลยนะคะ เขย่าอย่างนี้กลับไปกลับมา เห็นไหมคะใหญ่ ขวดเล็กนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูทุกวันว่า ถ้าเราทำอย่างนี้ทุกวันแล้ว เพื่อนๆดูนะคะ สีเริ่มเปลี่ยนจากเมื่อวานเป็นขุ่น ตอนนี้เริ่มสีชมพูแล้วใช่ไหมคะ ดู นี่ขวดใหญ่นะคะ นี่ก็ขวด เพื่อนๆดูนะคะ สีเริ่มเปลี่ยนจากเมื่อวานเป็นขุ่น ตอนนี้เริ่มสีชมพูแล้วใช่ไหมคะ ดู นี่ขวดใหญ่นะคะ นี่ก็ขวดที่บอกไว้เมื่อวานนี้ วันนี้เราก็จะมาทำการเขย่าหรือกลับด้าน ขวดที่2ทำเหมือนกันเลยค่ะ ก่อนที่เขย่าก็ให้ มาอัปเดตในวันพรุ่งนี้อีกนะคะว่าสีมันจะเปลี่ยนไปหรือไม่ยังไงนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ มาอัปเดตในวันพรุ่งนี้อีกนะคะว่าสีมันจะเปลี่ยนไปหรือไม่ยังไงนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะมันจะมีฟองแก๊สตรงนี้ เราก็ คลาย ฝาขวดออกนะคะ เห็นมันก็จะมี ฟูออกมานะคะ เป็นแก๊สแล้วก็ใหญ่ ขวดเล็กนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูทุกวันว่าถ้าเราทำอย่างนี้ทุกวันแล้วคลาย ฝาออกก่อนนะคะให้แก๊สมันออกตรงนี้นะคะเดี๋ยวแก๊สมันเยอะมันก็จะทำให้ขวดบวมและระเบิดดูนะคะ ดูมันนอนก้นอยู่ข้างวิธีการเหมือนกันนะคะก็คือ คลาย ขวดให้แก๊สออกก่อนแล้วก็ปิดให้แน่น แล้วก็ ทำการกลับ เพื่อนๆดูนะคะสีเริ่มเปลี่ยนจากเมื่อวานเป็นขุ่นตอนนี้เริ่มสีชมพูแล้วใช่ไหมคะดูนี่ขวดใหญ่นะคะ นี่ก็ขวดนี่ขวดเล็ก ทีนี้มาดูขวดใหญ่นะคะ นี่เลยค่ะ ดูนะคะมันนอนก้นนะคะ เมื่อเช้าได้เขย่าไปแล้วรอบหนึ่งนะคะเห็นไหมคะมันจะมีฟองแก๊สตรงนี้เราก็ คลาย ฝาขวดออกนะคะ เห็นมันก็จะมี ฟูออกมานะคะเป็นแก๊สแล้วก็ใหญ่ ขวดเล็กนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูทุกวันว่าถ้าเราทำอย่างนี้ทุกวันแล้ววิธีการเหมือนกันนะคะก็คือ คลาย ขวดให้แก๊สออกก่อนแล้วก็ปิดให้แน่น แล้วก็ ทำการกลับนี่ขวดเล็ก ทีนี้มาดูขวดใหญ่นะคะ นี่เลยค่ะ ดูนะคะมันนอนก้นนะคะ เมื่อเช้าได้เขย่าไปแล้วรอบหนึ่งนะคะที่บอกไว้เมื่อวานนี้วันนี้เราก็จะมาทำการเขย่าหรือกลับด้านล่างนะคะเราก็กลับอย่างนี้ ให้เชื้อมันเดินทั่วถึงนะคะเห็นไหมคะพอเขย่าได้ไม่กี่รอบเองนะคะอุ้ย เขย่าได้สีเปลี่ยนไปเลยค่ะ แล้วก็คลาย ไว้ก่อนแล้วก็ปิดไว้ไม่ต้องแน่นนะคะ ทีนี้มาดู 5 วันนะคะ แต่อันนี้ที่ทำไว้นี่ประมาณ เดือนหนึ่งนะคะนี่เห็นไหมคะสีเข้มจัดเลย นะคะวิธีใช้ก็บอกไปแล้วเมื่อวานนะคะเดี๋ยวเล็กนี่นะคะเห็นไหมคะมันจะนอนก้น สีชมพูนะคะ สีก็จะสวยขึ้นเลยนะคะจากเมื่อวานนี้ยังขุ่นๆอยู่เลยวันนี้ก็ออกชมพูแล้วนะคะนี่ขวดเล็ก ทีนี้มาดูขวดใหญ่นะคะ นี่เลยค่ะ ดูนะคะมันนอนก้นนะคะ เมื่อเช้าได้เขย่าไปแล้วรอบหนึ่งนะคะใหญ่ ขวดเล็กนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูทุกวันว่าถ้าเราทำอย่างนี้ทุกวันแล้วนี่ขวดเล็ก ทีนี้มาดูขวดใหญ่นะคะ นี่เลยค่ะ ดูนะคะมันนอนก้นนะคะ เมื่อเช้าได้เขย่าไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ปิดไว้เบาๆก่อนค่ะอย่าแน่นนะคะ ต่อไปขวดนี้นะคะ ขวดนี้ดู เนี่ยเชื้อก็นอนก้นเหมือนกันนะคะ เราก็เขย่าลืมนะคะ ต้องเปิด ให้แก๊สออกก่อนแล้วปิด สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ก็พามาอัปเดต จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ทำกันไปไว้เมื่อวานนี้นะคะ ว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง นี่เลยนะคะ นี่ขวด เดี๋ยวเรามาดูเรามาอัปเดตกันทุกวันนะคะว่า อันนี้เราใส่หัวเชื้อนะคะ เราใส่หัวเชื้อนี้ไปอย่างละนิดละหน่อยนะคะ มันก็จะเป็นเร็วอย่างชมพูสวยแล้วก็จะสวยขึ้น แค่ไหน ทีนี้เมื่อไหร่จะใช้ได้ก็ประมาณ 15 วันนะคะ ก็จะใช้ได้แล้ว เอาไปใช้ได้แล้วนะคะ 10 ใหญ่ ขวดเล็กนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูทุกวันว่า ถ้าเราทำอย่างนี้ทุกวันแล้ว มาอัปเดตในวันพรุ่งนี้อีกนะคะว่า สีมันจะเปลี่ยนไปหรือไม่ยังไงนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ มาอัปเดตในวันพรุ่งนี้อีกนะคะว่า สีมันจะเปลี่ยนไปหรือไม่ยังไงนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ อย่างนี้นะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ สีก็จะกลายเป็นสีเข้มขึ้น เริ่มเป็นสีชมพูอย่างเห็นได้ชัดแล้วนะคะ อันนี้แค่วันที่2นะคะนี่ นอนก้นไว้นะคะ ดู เราก็อย่างนี้เลยค่ะนี่ เอาขึ้นเอาลงเอาขึ้นเอาลงอย่างนี้นะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะถ้าสีเปลี่ยนไปเลยค่ะ แล้วก็คลาย ไว้ก่อนแล้วก็ปิดไว้ไม่ต้องแน่นนะคะ ทีนี้มาดู นี่ขวดเล็ก ทีนี้มาดูขวดใหญ่นะคะ นี่เลยค่ะ ดูนะคะมันนอนก้นนะคะ เมื่อเช้าได้เขย่าไปแล้วรอบหนึ่งนะคะใหญ่